ประวัติชุมชนโพน ชาวบ้านโพนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทที่อพยพมาจากเมืองกุนบาด และเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่มีลักษณะที่เป็นเนินสูง ซึ่งในภาษาท้องถิ่นเรียกว่าโพน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านนี้ การตั้งถิ่นฐานเกิดราวปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อย โดยชาวบ้านผู้ไทได้นำวัฒนธรรมและภูมิปัญญาดั้งเดิมติดตัวมาด้วย ซึ่งรวมทั้งทักษะการทอผ้าที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น จุดเริ่มต้นและตำนานผ้าไหมแพรวาในอดีต ผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าที่ทอขึ้นเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของชาวผู้ไท ใช้เป็นผ้าห่มสำหรับสตรี โดยเป็นสไบเฉียงหรือผ้าเบี่ยงที่มีความกว้างหนึ่งศอกและยาวหนึ่งวา ประมาณหนึ่งเมตร ผ้าชนิดนี้มีลวดลายที่ละเอียดซับซ้อนและมีสีสันสวยงาม แต่ยังเป็นเพียงภูมิปัญญาที่รู้จักกันเฉพาะในกลุ่มชาวบ้านเท่านั้น และเกือบจะสูญหายไปตลอดตามกาลเวลา จุดเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่อำเภอคำม่วง และได้ทอดพระเนตรเห็นชาวบ้านผู้ไทแต่งกายด้วยผ้าแพรวา พระองค์ทรงสนพระทัยในความสวยงามและคุณค่าของผ้าทอนี้อย่างมาก จึงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูและส่งเสริมผ้าทอผ้าแพรวาให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง การพัฒนาและยกระดับสู่สากล หลังจากที่พระองค์ทรงให้การสนับสนุนผ่านโครงการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษ ชาวบ้านโพนก็ได้เริ่มทอผ้าแพรวาอย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยมีการนำเส้นไหมมามอบให้เพื่อถวาย และมีการจัดตั้งกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพนขึ้น ผ้าแพรวาได้รับการพัฒนาทางด้านลวดลายและขนาดให้มีความหลากหลายเหมาะสมกับการนำไปใช้ตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่ทันสมัย และได้รับการเผยแพร่สู่สายตาคนไทยและชาวต่างชาติ ทำให้ผ้าไหมแพรวาจากบ้านโพนกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งไหมไทย